สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Data Protein เทคนิคดีๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์ข้อมูลเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผม บีม กิติพงศ์เจ้าของเพจ Data Protein ครับ อี พี นี้จะมาแสดงข้อมูลบาร์ชาร์ตในรูปแบบภาพเคลื่อนไหว ที่สามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลาจากอดีตจนถึงปัจจุบันได้อย่างเข้าใจง่ายๆภายในหนึ่งกราฟนะครับ นั่นก็คือ Animate Bar Chart Race นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาทำกันครับ ตัว Animate Bar Chart Race จะไม่มีในส่วนของ Visualization ด้านนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องโหลดเพิ่มเติมในตัว App Source ครับ ให้คลิกที่ More Visual ครับ เลือก From App Source พิมพ์คำค้นว่า Race ครับ แล้วก็กดคำค้นหา จะมีอยู่ สอง อันให้เราเลือกใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำทั้ง สอง อันเลย อันที่ หนึ่ง เลือก Add ไปก่อนครับ คลิกโอเคครับ จะได้มาอยู่ หนึ่ง อันครับ เดี๋ยวผมจะโหลดเพิ่มมาอีกอันหนึ่งครับ กด More Visual From App Source พิมพ์ Race อีกครั้งครับ กดค้นหา เลือกตัวที่ สอง ครับ Animate Bar Chart Race Chart ครับ กด Add เราก็จะได้มาทั้ง สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตัวแรกก่อน Animate Bar Chart Race ครับ ปรับขนาดให้เต็มจอเลยนะครับ จะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวผมจะเลือก Product Name ครับ จาก Table Product มา drop ที่ Name ครับ เดี๋ยวผมจะเลือก Revenue ครับ จาก Order Detail มา drop ไปที่ Value เดี๋ยวผมจะเลือก Month End Year ครับ ใน Date Table ครับ มา drop ที่ Period ครับ จะเห็นว่าตัวเลข period ก็จะดูเพี้ยนๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับ month end year กัน ปกติครับเป็น sum อยู่ เราไม่ต้องการ sum จะเปลี่ยนเป็น don't summarize ครับ จะเห็นว่า year ก็มาถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่ามันเร็วไปหน่อย เรามองไม่ทันเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไปปรับ format ของ visualization นี้กัน มาที่แท็บ format ครับ แล้วก็เลือก Visualization Setting ที่โชว์อยู่ตอนนี้มันเป็น Top สิบ นะครับ เราสามารถปรับได้เป็น Top ห้า Top ยี่สิบ ก็ได้หมด แต่ duration เนี่ยครับมันเร็วไปหน่อย ผมจะปรับเป็นสัก สี่พัน ก็แล้วกันครับ เห็นไหมครับ มันก็จะช้าลง อันนี้เราปรับได้ตามที่ต้องการเลยครับ แต่ปัญหาก็คือผมจะหยุดดูแต่ละช่วงเวลาเนี่ย มันหยุดไม่ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำอีก Visualization หนึ่งที่เราโหลดมา อันนั้นจะสามารถหยุดณช่วงเวลาที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้ผมจะเปิดมาอีกหนึ่งเพจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำ Visualization อีกอันหนึ่งที่เราโหลดมา เดี๋ยวผมจะแอบตัวฟิลเตอร์ไปก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ใช้งานตรงนี้ ผมคลิกที่ Animate Bar Race Chart ครับ ผมจะปรับให้เต็มจอเลย Chart Period ครับ Chart Period ก็คือ Month and Year Chart Item ครับ เป็น Product Name ครับ Chart Value ก็คือ Revenue ครับ เราก็จะได้ตัว Bar Chart Race ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราลองกด Play ดูนะครับ อันนี้ก็จะเร็วเกินไปหน่อย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปปรับ อันดับแรกที่เราจะต้องปรับก็คือตัวนี้ครับ ตัวปีนะครับ มันยังไม่ตรง ก็คือ month end year นะครับ เราต้องคลิกเลือก Don't Summarize เหมือนกันนะครับ มันจะเร็วไปหน่อยครับ ไม่หน่อยครับ เร็วเยอะเลยครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปปรับตัว format กัน ดูตัว run animation ครับ อันนี้คลิกโอเคไปแล้วนะครับ แล้วก็คลิก duration ครับ อันนี้ปรับเป็น สี่พัน แล้วก็ตัว delay duration ก็เหมือนกัน ปรับเป็น สี่พัน ครับ เดี๋ยวเราจะปรับตัว margin top ครับ เป็นสัก หกสิบ ครับ ให้มีพื้นที่ตัวนี้เยอะหน่อย แล้วก็ margin bottom ครับ เป็น หกสิบ เหมือนกัน ด้านล่างนี้เราจะได้มีพื้นที่ในการกด play กด pause นะครับ อันนี้ก็จะวิ่งเป็นแต่ละเดือนนะครับ อันนี้เป็นเดือนเก้า หนึ่งเก้าเก้าหก เดือนเก้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยุดดู อยากจะดู หนึ่งเก้าเก้าหก เดือนสิบ ครับ เห็นไหมครับ หนึ่งเก้าเก้าหก เดือนสิบ ก็จะมี product name นี้ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง เดี๋ยวผมลองเน็กไปดูอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ จะเป็นเดือนสิบเอ็ดครับ Product name นี้ก็ยิ่งขายดีมากที่สุดนะครับ ยิ่งขายดีเยอะเข้าไปใหญ่เลยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผม play ตัว animation ต่อ ก็จะรันไปเดือน สิบสอง แล้วก็เดือน หนึ่ง ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไปเรื่อยๆครับ ผมมองว่าตัวตัว Visualization ที่ชื่อว่า Animate Bar Race Chart ตัวนี้น่าจะเหมาะกับผมมากกว่านะครับ เนื่องจากมันสามารถหยุดได้ แล้วก็ next ได้ back ได้นะครับ ไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะรันอัตโนมัติอย่างเดียวเลยไม่สามารถหยุดได้นะครับ ไม่สามารถ next ได้หรือ back กลับไปได้ วันนี้ขอจบ Animate Bar Chart Race ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ